Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนก็เล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ผมเข้าสู่ Wild Rift ตะลุมบอนครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับ ผมเชิญแขกรับเชิญพิเศษเข้ามา นั่นก็คือน้องกายจากช่อง MasterNova นั่นเองครับ มาดูกันว่าในคลิปนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนนะครับอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม สี่แสน คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกและ ไอ จี Richman Shop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ไอ ดี ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ
แล้วก็แว่น Ophtus นะครับผมกันกันแสงสีฟ้าสามารถกันแสงสีฟ้าได้จากการใช้งานคอมพิวเตอร์ใครสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมใช้โค้ด Jinzwaru เพื่อรับส่วนลดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับกับ Wild Rift ตะลุมบอน
สีน้ำเงินนะครับผมโยเน่ครับเล่นโดย เอ ดี ซี ครับผม Corki ครับเล่นโดย King O of Father ครับยาสุโอครับเล่นโดยคาซี่ครับจินครับเล่นโดยคาเลตแล้วก็ตัวของเทรสครับเล่นโดย Master B ครับ
แล้วฝั่งสีแดงครับผมเจสแอสโมดิอุสนะครับเคนป่าเล่นโดยคุณคาสุโตะอารีเลนกลางเล่นโดยคุณอ่าฟุกโซคูลูเชียนคุณโอเวอร์ไวส์และนาวติลุสครับคุณไทนี่ทอยนั่นเอง
เรียกเลยว่าเปิดมาแบบนี้นะครับน่าสนใจทั้งคู่เลยแล้วก็เหมือนกับว่าทีมสีน้ำเงินมี combo ตัวของพี่น้องด้วยแต่ที่สำคัญคือ Corki jungle ครับ
เป็น Corki jungle ไม่ใช่โยเน jungle แต่นะเนี่ย
เออน่าสนใจนะ
ไม่ค่อยได้เห็นนะทั้งใน พี ซี หรือว่าแม้แต่ใน Wild Rift เอง
นะครับผมมาแล้วครับสำหรับใน อี พี นี้ครับผมกับผม Jinzwaru ครับ
และผมกาย MasterNova ครับผม
เอาละครับมาดูกันว่าในเกมนี้จะเป็นอย่างไรครับทั้งสองสองฝั่งนี้
ทางฝั่งสีน้ำเงิน damage จัดจ้านมากนะทั้งตัวของยาโอะโยเนะหรือแม้แต่ตัวของคอกิที่ในช่วงต้นเกมเนี่ยก็สามารถทำ
อืม
damage ได้แต่ว่าถ้าเกิดเกิดการ snowball เนี่ยก็ยิ่งทำ damage ได้แรงมากขึ้นไปอีก
อืมแล้วตรงนี้ครับเหมือนมีการมาวอร์ดไว้ด้วยครับสำหรับในตัวของ Jungle ครับ
เฮ้ยโอ้โฮแล้ว <chuckles> ทักทายเฉยๆหรือเปล่าไม่น่าถึงขั้นฆ่ากันได้หรอกมั้ง
อืม ต่อ โอ้ทักทายกันแรงเหลือเกินครับ เอ ดีซี ตัวนี้ครับพุ่งมาหลบไปก่อนใจเย็น
แล้ว โอ้โฮแล้วมีการแฟลช
ได้ไหม
ทำการซี ซี แล้วก็แทงไปได้โยเนะเก็บไปก่อนนะคุณ เอ ดี ซี
เก็บ first blood ไปครับผมใจเย็นมากๆครับสำหรับตัว เอ ดี ซี ครับที่เล่นตัวโยเน่นะได้ first blood ไปก่อนเลยครับผมช็อตนี้สวยงามจริงนะครับผมมาเตอร์โนวา
โอ้โฮ เพราะว่าตัวของ Jayce ในช่วงแรก combo ไม่ได้ด้วยครับ damage ก็เลยค่อนข้างขาดในขณะที่โยเนะเนี่ยสามารถทำ
โอ
damage ได้แล้วโอ้โฮแล้วยาโอะตอนนี้
้
skin สวยจริงๆนะครับเนี่ยแต่ถ้าเกิดแบบอยากจะได้ skin แบบนี้ครับเราควรจะเติมเงินที่ไหนดีครับ
เติมที่ Richmanshop นะครับผมเติมเกมสามารถเติมได้
อุ๊ย
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครสนใจลิงก์ที่ล่างล่างล่างใต้คลิปเลยนะครับผมนะขอบคุณที่ชงมานะครับสวยงามมากครับตรงนี้มีการเปิดมาโดนก่อนนะด้านล่างเขาต่อยไปตามปกตินะ
เปิดหนึ่งต่อเหมือนกัน
อุ้ย
Deadly Fluid อื้อฮือ Step Line มาโดน Minion ครับผม
โอ้โหโดนตอบย้ำเหมือนกันครับ เอ ดี ซี ครับหลังจากที่เมื่อกี้ได้สร้างความได้เปรียบนะครับแต่โมเดลสเล่นได้ยากเหมือนกันนะ
เอสในช่วงแรกต้องพยายามตอดโยเนนะเพื่อให้ได้เปรียบในในเลนแต่ว่าโยเนที่เล่นดุขนาดนี้อาจจะเล่นยากอยู่นะครับ Asmodeus
ลำบากอยู่ครับผมตอนนี้ผมบอกเลยนะสำหรับในฝั่งของทีมสีแดงนะครับในช่วงต้นต้นเกมเสียไปไวเหลือเกินนะ
ว่าแต่อ่าถ้าเกิดผมสังเกตดีๆนะครับตอนนี้คุณ Corki ไม่ได้ออกจากบ้านเลยเปล่าครับ
ฮะเออ
คุณ King O King All Father ครับ <chuckles> อ๋อออกออกแล้วครับ
ไม่ทักปุ๊บออกแล้ว ทักปุ๊บออกเลยเออ
ออกแล้วโอเคครับ ครับผมเขาก็ item ชิ้นแรกแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะยังไม่ได้ไปเล่นป่าเอ๊ยไปไปฟาร์มเลยเนาะ
เขาบอกว่าต่อให้เขาต่อให้เนี่ยเขาต่อให้เออ
โอเค ต่อให้ต่อให้โอเคๆ
เล่นนี่เขาแบบว่าเขาต่อให้เยอะมากเลยนะเล่นก็ยากกว่าแล้วก็ยังเลือกตัวยากกว่าอีกเออ
เห็นแบบโยเนะสามารถแบบจัดการเลนบนได้ก็เลยแบบโอเคขอให้แล้วกันอุ๊ยแต่ว่าตอนนี้ครับ
เฮ้ย
เคนได้เข้ามาแล้ว
โอ
อื้อฮือจินเข้าไปลึกเกินเพื่อหวังที่จะฆ่าคุณ
้ ฮุก
Overwhite แต่ว่าไม่สามารถทำได้
อืมต่อไม่ได้ครับผมด้านล่างครับไทนี่ทอยครับเมื่อกี้จะใส่ตัวของเทรสไปแต่ไม่ทันจริงๆครับเรามารอลุ้นดีกว่าครับคิงโชนเขาจะสามารถฟาร์มได้ถึงขนาดไหนอะเป็นเป็นห่วงเป็นใยเขาเหลือเกินนะ
อืมในตอนนี้ถ้าเกิด team fight เนี่ยผมให้ทางฝั่งสีแดงดูดีกว่านะ
อุ้ยเอาตีไกลวงเลย
อุ๊ยแต่ว่า Face Shield
เอ้ยได้ไหม
เล่นในในป้อมเขานะน่ะโอ้โฮขอเปลี่ยนคำพูดครับสโนว์อ่าตัวของโยเนะที่
อุ้ ย
snowball มาขนาดนี้ฝั่งสีน้ำเงินน่าจะได้เปรียบกว่าหน่อยๆ
<chuckles> เรียกว่าในฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม เอ ดี ซี ครับฝีมือจัดจ้านมากแต่ตรงนี้ครับผมตัว
อุ๊ยแต่ว่าเคนมาจังหวะนี้
คาซูโตะเข้ามาแล้วไม่น่าจะทันนะ
อืมแต่ว่า โยเนะที่มี stack skill หนึ่งเต็มนะครับ สามารถหนีรอดไปได้
น่าสนใจมากเลยครับผม ดูครับตอนนี้ครับสามนาทีไปแล้วนะครับผมการเงินห่างกันแค่พันหนึ่งพันในช่วงต้นเกมก็ไม่ได้มีผลมากขนาดนั้นยังพอเล่นได้ทุกคนเนี่ย
แล้วอีกนาทีครึ่งมังกรกับ Rift Herald จะเกิดครับผม
น่าสนใจมากเลยครับผมว่าจะเป็นยังไงครับผมมา ก
คือ็ถ้าเกิดในแง่ของ teamfight เนี่ย สีแดงค่อนข้างดีเนื่องจากมี Nautilus แล้วก็มีตัวตอดอย่าง Jayce นะ
ครับ
แต่ว่าใน lane phase เนี่ยฝั่งสีน้ำเงินจะค่อนข้างแข็งแกร่งเนื่องจากในเลนแต่ละคนแข็งๆทั้งนั้นเลย
อืม
แต่ยาโอมาจังหวะนี้ อุ๊ย ไม่โดนนิดเดียวเอง
อู้เป็นตัวที่ต่อได้ดีครับสำหรับตัวของ เอ ดี ซี ครับกดดันเลนบนได้ดีมากเลยครับ เจสเล่นยากสุดๆหลังจากที่เสีย first blood ไปครับแล้วเมื่อกี้โดนคิวย้ำไปอีกหนึ่งรอบด้วย อยู่ในวงตอนนี้ครับผมพุ่งมา
พยายามใช้ค้อนทุบมาจังหวะนี้ damage แรงมาก
มีป้อมคอยค้ำไว้ให้ครับผมอโมริอุสยังพอเล่นต่อเลือดได้บ้างครับ
แล้วอารีขึ้นมาเลนบนเพื่อพยายามช่วยเหลือครับ แต่ว่ายิงไปก่อนอย่างงี้ เอ ดี ซี จะยังอยู่หรือเปล่า ยังอยู่
เดี๋ยวมันจะไกลไป
ทำการ <unintelligible> รัดมาไม่ได้ครับ มุมพลาดไปนิดเดียวเอง
เข้ามาครับอาจจะมีการเปิดกันก่อนได้ครับผมตัวมัสเตอร์บีโดนล็อกไปหนึ่งทีกาซูโตะเข้ามาปุ๊บใส่ตัวข้างหลังตรงนี้ครับอันตีไปสวยเหลือเกินครับผมโดนตัวจริงเข้าไปตีหนึ่งทีการไรกลับบ้านไป
แล้วคุณ Kazuto มาจังหวะนี้ ยิงคอร์สไป พยายามเอาฆ่าให้ได้ และได้ครับ Red buff เขาไป
โดนอันตีตรงนี้ไปรอด
ตีมาเฟสวยมาก
เรียบร้อยครับ
แล้วคอกี้มาจังหวะนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดิ
คอกี้เก็บหมด King of Father
คิงโอเกียวปัตเตอร์ได้ไหมได้ไหมโอ
เรียบร้อยแล้วเสียแฟ้ลชด้วยครับ
เก็บสามไปเลย
ไฟนี่ทอย
ช็อตนี้ครับผมสำหรับในตัวของคอกิครับฟามาแป๊บเดียวเท่านั้นครับผมผมอย่างที่ผมบอกฮะเขาต่อให้ครับ แล้วดูครับได้ของเลยฮะ สามศูนย์ครับเงิน สามพันหกร้อย รวยเท่ากันเลยกับป่าฝั่งตรงข้ามทันทีครับ
เมื่อกี้แต่เหมือนว่าฝั่งเลนบนก็มีไฟนะคุณ
อืม
อ่า คุณฟลุ๊คโซคูสามารถฆ่าไปได้ แต่ว่าฝั่งของ Asmodeus เนี่ยก็เสียชีวิตไปพร้อมกับ เอ ดี ซี นั่นเอง
อืมแล้วตรงนี้ครับในฝั่งทีมสีน้ำเงินเปิด
แล้วเปิดมังกรโอ้โฮมังกรไฟตัวแรกแบบนี้
เปิดได้ไหมครับล็อก
ไฟสี่ต่อสี่
ไหวแหละ
ทำการดึงมาก่อนครับอุ๊ย
อ่า
ไม่ใช่ สี่ต่อสี่ นะ สี่ต่อห้า
เอาแล้วครับผมใครได้
แล้วโยเนะเข้ามาจังหวะนี้ตาสวยมาก
เฮ้ยโดนขโมย
โอ้ฝั่งของ Kazuto สามารถขโมยมังกรตัวนี้ไปได้ครับ แต่ว่าต้องแลกมากับทีมอื่นหรือเปล่า ยังหนีรอดไปได้
อะ
ทำการเปิด Curtain Call มา อ้าว แต่ว่า cancel ไปก่อน
ไม่โห
เพราะว่าทางฝั่งของอารีครับมาซ้อนหลัง แต่ว่าฆ่าได้ไหม ถ้าเกิดฆ่าได้เป็น เอซ เลยนะครับจังหวะนี้
ไม่ได้ครับผมแม่ฝั่งสีแดงครับได้มังกรมังกรไปครับแต่ก็ต้องแลกไปถึงสี่ตัวด้วยกันเมื่อกี้เรียกเลยว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ครับสำหรับในฝั่งทีมสีแดงแล้วอันนี้อันตีมาเฟสซิลใส่หนึ่งที
อุ๊ยเฟซิลมาสวย ๆ เลย อย่าทำอะไรน้องชายของฉัน
ดู สวยงามมากครับผมแล้วนี่มีการเถิม damage มาโมริโอสจะเข้ามาตรงนี้เหมือนจะเคลียร์แค่ตัวของ
ครับ
minion เท่านั้นครับ
แหม เมื่อกี้ไฟต์เดือดมากนะ
นะ น่าสนใจมาก
คือถึงแม้ว่าฝั่งสีแดงจะดูเสียมากกว่า แต่ว่าเคนก็ยังสามารถ last มังกรไปได้นะครับ
เอา ไทนี่ทอย
โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเลนล่าง
ไล่กันไปครับผมคนละตัวครับโอ้ไว้โดนจัดการไปกับตัวของมาสเตอร์บีครับเถียงกันไปตามตามภาษาครับเลนล่างนะภาพจับไม่ทันจริงๆครับแต่ด้านบนตรงนี้ครับ
แต่แบบนี้สีน้ำเงินคุ้มกว่านะเนี่ย เพราะว่าสีน้ำเงินได้เป็น
อู้ต้องแฟดออกไปเลยนะ
ได้ได้เอ ดี ซี ผมตามสุด <chuckles>
เอาสุดเลยนั่นป้อมเขานะพ่อหนุ่มแล้วนี่ฮะ จะเข้าได้ไหมครับสำหรับในตัวของ นี่ฮะได้ไปริฟเฟอร์ไปสำหรับทีมสีน้ำเงินครับ
ถือว่าเป็นการเทรดกันได้ดีนะ
อืม
กับทั้ง สอง ทีมเลย
โอ้โดนยิงแรงเหมือนกันครับผมฟุกคูครับผมฟุกคูมาปุ๊บเอ้าโดน damage
โอ้แรงมาก <unintelligible> มา โอ้โฮ เกือบทำ damage ได้นะเมื่อกี้
เอ๊
เกือบพอแล้ว
ทำไมคิโอโหจะเอ้ยตัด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 ปึ๊บโอ
โอ้ แต่ Kazuha เรียบร้อยครับนิ่ม
้
ๆ ไปเลย สกิล สอง ปาดแฟลช
คาซูโตะครับเมื่อกี้สามารถเก็บ kill ไปได้ครับผมเขาเรียกว่าเก็บคนช้าหนึ่งนายนะครับเมื่อกี้อุตส่าห์แบบมีตัวของ เอ่อเรฟพอรัลแล้วนะว้าไวนะครับผมแต่ไม่พอจริงๆแล้วด้านบนได้ kill ไปหนึ่งตัวครับผม เอ ดี ซี คาป้อมครับแล้วด้านล่างจะมี
เรียบร้อย
fight เกิดขึ้นครับ จับกล้องไม่ทันแล้ว
คุณ Carzzy ครับ
ไฟรัวเกิน
โอ้โฮ ไฟต์ สามต่อสาม เพราะว่า Kazuto เองนี่ก็มาแอบ ด้อม ๆ มอง ๆ เหมือนกัน ไม่เห็นทั้งคู่นะ อา แต่ว่าตอนนี้สีแดงเห็นแล้วแล้วก็ยังเปิดอยู่ดีครับ
ไปแล้วครับผมตัวของมาสเตอร์บี แล้วครับผมเข้ามาต้นดูคะแนนครับผมรัดโดนตีไปครับผมคาสุโตะได้ไปอยู่กลายเป็นสองต่อสองแบบนี้ครับต้องรอ skill ก่อนนิดนึงครับแต่นี่ทอยแต่ว่าโดนพายุไปทั้งคู่
อืม Tiny ทอยเข้าไปตรงกลาง แล้วจิกตายไปก่อน เอ ดีซีแลกกัน แล้วอัลติสวยๆไหม อืมไม่
หลบแฟนไปตรงนี้
ไม่มีแล้วบิน
เอ้ย
Kazuto ยังรอดอยู่
เอ้ย
แต่ว่า อุ๊ย อือ ยังรอดไปได้ครับผม
อามาริโอสครับเตรียมตัวครับแต่ไม่โดนใครแต่ตรงนี้ระยะใกล้อยู่กระโดดทุบเต็มที่พีโอเจ็บมาก
เฮ้ยแต่เอายิงมาไม่โดน การฟาด โอ้โฮ แต่ว่า damage ของกิจตอนนี้แรงมากครับ เพราะเขามีของนั่นเอง X-Flash ไปพยายามรอด แล้ว Ahri มาจังหวะนี้ Spirit ลัดไปเรียบร้อยต้องกด Zhonya
โอ้โห โอ้แฟดอีกตัวตรงนี้ครับเอ้า
เฮ้ยแล้วมันไม่มีแฟลชครับ อื้อฮือ เกือบรอด โอ้โฮ เมื่อกี้เกือบฆ่าได้แล้วจะรอดเลยนะ King O Father
ครับผมแหม่เมื่อกี้เสียดายครับผมเกือบฆ่าตัวของอเมริอัสไปได้ครับแล้วก็ได้ป้อมไปนะสำหรับฝั่งของทีมสีน้ำเงินนะครับแล้วตรงนี้ครับเหมือนจะโดนเก็บมาอย่างหนักเลยครับ ผม
Totem Call มาแล้ว ไม่ต้องเลย อุ๊ย แต่ว่า คา Kazuto
เจ็บซิวโอ้โห
อื้อฮือ เซซิลตึงแน่น ๆ ตรง ๆ เต็ม ๆ ครับผม
ตอนนี้ครับดูการเงินตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ครับเจ็ดหนึ่งไปแล้วสำหรับในตัวของ
โอ้โฮช็อกบาสมาไม่โดน
เอ ดี ซี ครับเฉิดฉายมากครับเกมนี้
อื้อฮือ ในช็อตเมื่อกี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์หลักของพวกเรานะครับ กับ Zhonya กดก่อนตาย เตือนก่อนภัย เราภูมิใจใช้ Zhonya นะครับผม
สุดยอดมากเลยครับผมสำหรับตัวของย่านะกดปุ๊บแข็งปั๊บเลยนะฮะ
หมายถึงคน
ของดีจริง
เกมแข็งเลย แบบจังหวะจะมันแบบแข็งตึง ๆ อะ
โอ้แล้วมีการเปิดมาครับผมตรงนี้ครับสำหรับในตัวของ Rift Horror ครับ มาที่ป้อมกลางน่าจะยังไงก็ต้องได้อยู่แล้วเลยครับผมป้อมมาแบบนี้ มีโล่ลมใส่กันไว้ให้ครับ
<chuckles> ไม่ ไม่ต้องเข้าก่อน minion นะ <chuckles>
โอ้โห น่ากลัวมากครับสาวสีเงินครับเดินเกมบุกตรงกลางครับกะหวังให้ตัวของริฟได้อยู่แล้วเมื่อกี้แฟดไปพลาดไปอยู่มาสบีแล้วตัวนี้โดนไปหนึ่งทีโดนเปิดไปก่อนครับเมสเตอร์โอสมาเลือดเลยนิดเดียวยังรอดอยู่เอาตีเข้าไปกลางวงแล้วเกินครับสำหรับตัวของอาฟุโตะยังได้อยู่คิวสองไปแต่ว่าโดนต่อทีซี่ยิงต่อยาวๆครับผมยกขึ้นไปอย่างนี้แล้วเก็บคิวได้สำหรับฟุกโซคูครับ
แล้วสามารถทนไปได้ และ Asmodeus ต้องหนี แล้วเคนอยู่ตรงกลาง อืมโดดล็อกมา Lady C สวยมาก
แล้วดีการวิ่งออกมาหนึ่งทีแต่ว่าโดนกระสุนกลับขึ้นไป
แต่ว่าเลือดไม่ดีเลือดไม่ดีโดนชามาเรียบร้อยอุ๊ยแต่ว่า เมื่อกี้ยังสามารถยิงนัดที่ สี่ ครับ ทัน
คาเรตครับผมคาเรตจัดให้ฮะ
โอ้โฮ
เมื่อกี้สวยงามมากเลยนะมาสเตอร์มาว่านะเมื่อกี้นะ
ชายผู้หลงใหลในเลขสี่คนนี้ครับ โอ้โฮ เมื่อกี้ชายที่หลง หลงใหลในเลข สี่ ครับ ไม่ยอมโดนมารยาของแม่สาวจิ้งจอกนะ เลยสามารถยิงสวนไปได้นั่นเอง
น่าสนใจมากเลยครับผมดุจริงๆครับสำหรับในตัวของ นี่ครับแล้วมีการเปิดมังกรนะตัวที่สองมาสำหรับ blue team ครับไม่มีใครมา contest ด้วยครับ
Mountain Drake ครับ มังกรตัวแรกของฝั่ง Blue Team นะครับ เพราะว่าฝั่งสีแดงเนี่ยขโมยมังกรแดงไปได้
โหดจัดเลยนะสีน้ำเงินนะครับผมใช้ได้เลยนะ
ตอนนี้ของ Yone เป็นไงบ้างครับเนี่ยน่าจะ
ตอนนี้ของโยนี้แหละครับสองชิ้นครึ่งครับ
โอ้โฮ แล้วมีทั้ง Ruined King แล้วก็ Immortal Shieldbow ครับ ทั้งถึกทั้งแรงนะ Nautilus น่าจะยืนยากครับ
ไม่ได้ง่ายๆครับสำหรับในฝั่งทีมสีน้ำเงินเอ้ยขออภัยครับฝั่งทีมสีแดงไม่ได้ง่ายๆครับเพราะว่าเกิดเยอะเกินไปครับสำหรับในฝั่งของโยเนะนะ เกมมาแบบนี้ครับ
แล้วไฟต์ต่อไปนี้ครับ King O All Father เอามาพร้อมกับแพ็กเกจแล้ว
อืม คือแล้ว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 โหดด้วยนะประเด็นคือมาช้าแต่โหดมากนะงงมากเลย
ทอง สองชิ้นนะ
มีการปิด
โอ้โฮ แล้วจังหวะนี้
มาก่อนครับผมโดนไปครับกิงโอมาแต่มีการรุมครับหายเลยอะ
อืม ถ้าเกิด ถ้าเกิดยาวกว่านี้แล้วก็ อืม หายไปก่อนครับ Asuto มาปาดทีเดียว เพราะว่าเป็นเคนร่างฟ้าเลยแรงมาก ๆ นั่นเอง
ถือว่าเป็นการเลือกที่ดีนะเลือกร่างมาก็เป็นตัวที่อยู่ตีเอ่อเป็นร่างที่อยู่ในเมตาแล้วก็ฝั่งตัวของสีน้ำเงินเองเนี่ยก็ไม่ได้มีตัวหนาขนาดนั้นด้วยนะครับ
หนาคนเดียวคือ Thresh และ Thresh ก็ไม่ใช่ตัว Tank แบบ Tank จ๋า ๆ แบบที่สามารถยืนค้ำให้ได้ตลอดครับ
เป็นตัวทำจังหวะนะครับผมที่น่าสนใจนะก็มาครับ
เมื่อกี้น่าเสียดาย น่าเสียดายจริง
อืม
ๆ King O Father ถ้าเกิด อ่า ใช้แพ็กเกจได้ไกลกว่านี้อาจจะสามารถแลกไปได้เหมือนกัน
น่าเสียดาย
นิดเดียวเท่านั้น นิดเดียวเท่านั้น
ไม่เป็นไรครับ reset ครับเตรียมเริ่มครับมังกรคนละตัวครับป้อมตอนนี้ฝั่งทีมสีน้ำเงินได้ไปสามป้อมก่อนนะป้อมแผงหน้าหายหมดแล้วครับ
Baron จะเกิดในอีก ยี่สิบ วินาที แต่ว่าน่าจะยังไม่ได้มีไฟต์ Baron นะ ฝั่งสีน้ำเงินสามารถดันต่อได้
โดนไปตรงนี้เฟสซิลครับผมเปิดมาหนึ่งต่อสามมาปุ๊บแล้วยังรอดอยู่ไหมเชสครับผมโดนจัดการไม่ให้ได้ครับผมแล้วนี่มาแลกกันไปครับ
อุ๊ยแล้ว Face Shield มาสวยๆอุ๊ย Curtain Call มาสวยเหมือนกัน โอ้โฮนัดที่สี่
ชัตดาวน์ครับผมเก็บไปได้เหมือนกันสำหรับในตัวของผม
Asmodeus อุ๊ย เดี๋ยวนะ
โอ้โหไปล้วงลึกมาก คาสุโตะครับเมื่อกี้ไปเก็บตัว เอ ดี ซีครับ
โอ้แล้วเสีย แล้วเสียงโยวูเมื่อกี้คืออะไรครับน่ะ
มัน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 เป็น damage ครับผมแล้วนี่โดดเข้าไปกลางวง
โอ้แล้วจังหวะนี้ อัลติมา
แลกชีวิตกันไปครับผมแล้วโอเวอร์ไวตรงนี้ยิงมาจากข้างๆครับพยายามทำ
ตัดลิง
damage ต่อยาวๆครับผมไทนี่ทอยเลือดเหลือน้อยได้ไปเหมือนกันแล้วตัวคิงโอยังรอดอยู่เหมือนกันเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นครับตอนนี้คาสุโตะหนึ่งต่อสอง
อื้อฮือคาโตะ ตอนนี้สองต่อหนึ่งหรือว่าหนึ่งต่อสอง ครับ
หนึ่งต่อสองหรือสองต่อหนึ่งเอาดีๆพยายามเดินเดินป้อมยิงด้วยเอาโดนติดคืออีก
ต้องถอยก่อนเอ๊ยแต่ว่าไม่ โอ้โฮ
โอ้หลบพายุแล้วป้อมยิงป้อมยิงป้อมยิงนิดเดียวปึ๊บปั๊บโอ้
ไปไม่ได้ครับกำแพงนี้หนาเกินไปยังโอ้โฮ
ย
กำแพงหนาเกินครับ โดน damage ก่อนที่จะได้เข้ากำแพงนะ ก็เลยโดนดีดกลับมาที่เดิม
คาซี่เมื่อกี้นี่
และมีการปิงบอกให้เอา Baron ได้แล้วเพื่อน ป่า เพราะป่าฝั่งนู้น หรือว่า สี่ ตัวหายไปแล้วครับ
พูดตรงๆว่าเมื่อกี้คาซี่นี่คือแบบไม่ยอมเลยนะเขา make sure นะครับเขาแฟดไป skill หนึ่งใส่เลยเขายอมจ่ายจ่ายจนได้นะ
มาครับเปิด Baron มาจังหวะนี้
ก็ได้
Ahri คนเดียวครับ จะพอ contest ได้หรือไม่
โอ้ตรงนี้ครับผมมีการโดนมาโตดขึ้นมา
จังหวะนี้โยเนะไม่ให้ contest แต่ว่าโดนชามา damage ก็แรงเหมือนกัน
แต่ไม่พอฮะ
เกือบตายครับโยเนะ ก็ยังรอดมาได้
โอ้คิวตรงนี้เข้ามาครับมีการสไลด์โอ้เจ็บครับ
โอ้แล้วคือ
ตรงนี้เข้ามาจากด้านข้างครับผมฮุกมาไม่โดนนะสำหรับในฝั่งของเทรส
อุ๊ย Death Sentence เกือบถึงครับ
ก็ได้ไปนะสำหรับในตัวของบูทีมครับผมมาเลยบอกว่า
ตานี้ตึงมากครับ หลาย ๆ ส่วนเลย
อืม ไม่ได้ขาดขนาดนั้นนะคู่นี้นะครับมองว่าค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีทั้งคู่เลยนะครับ
โดยเฉพาะในจังหวะที่ Kazuto นั้นแอบมาล้วง เอ ดี ซี หรือว่าตัวละครตัวอื่นเนี่ย ฝั่งสีน้ำเงินก็ประมาทไม่ได้นะ
อืม น่ากลัวสุดๆเลยทีเดียวครับผม เป็นกลางครับผมอ้าวแล้วเสียพายุไปแล้วอ้าวแล้วโอ้โห
อืมเกือบ อื
ฟาร์มเมื่อกี้เรียกชามตกใจ
ม Steel Tempest เกือบถึงด้วยเมื่อกี้
จังหวะชามตกใจครับ เขียวคิงโอยตรงนี้ครับเขามีแพ็กเกจด้วยใช่ไหมเนี่ยมาเตอร์โนวา
เขากำลังรอจังหวะ แต่ว่าเพื่อน
ใจเย็น
ๆ ไม่มีนะ ไม่ ไม่ ไม่มีเพื่อนตาม
ไม่น่าเล่นนะ ย้ายมาตรงข้างล่างครับตรงนี้ปิดตรงนี้ดีกว่าครับผมโอ
โอเคครับเฮ้ย โอ้มาเอาคนนี้แทนดีกว่า โอ้โฮ damage แรงมากๆเอามาต่อ Kazuto เรียบร้อยแล้วรวมถึง
้ แล้วนี่ครับผมคิงโอไปยังเข้ามาปุ๊บแล้วโดนไปครับผมเก็บไปสามตัวทันทีฮะ
และรวมถึงคุณ Fukutoku ครับ ไปเหมือนกัน
เก็บสามเลยครับผมตอนนี้ครับสีเงินครับได้ไปเลยนะสำหรับในป้อมล่างแถมไปหนึ่งทีครับหลงด้านบนเหลือแค่ไทนี่ทอยกันคนเดียวไม่น่าจะได้ครับ แล้วเขาไม่กลัวด้วยนะ
แล้วแฟลชใส่ อื้อฮือ เอ ดี ซี อะไม่ปล่อยจริงๆอายังไม่จบเพียงนัดที่
ตรงนี้เราจะเอาให้ได้ครับผมแล้วโดนเก็บ ไป
สาม เท่านั้นครับ ค่าตัวของ Asmodeus ไปเลย
โอ้โหป้อมล่างระเบิดไปแล้วครับผมป้อมกลางก็ไม่น่าจะรอดครับป้อมบนก็กำลังโดนหลอยแบบนี้สีแดงครับลำบาก
โอเรียตายครับ เมกชัวร์ก่อน พยายาม อัลติ มาเพื่อยื้อเวลา แต่ก็คงทำอะไรต่อไปไม่ได้ครับ ไอ้นี่ทอยซัปพอร์ตตัวน้อยของเรา
พลาดครับ
Lucian มาแล้วคุณ Overwrite ตอนนี้
เอ้ย
Kazuto ครับ พยายาม อัลติ และ อัลติ ได้
ได้ไหมอุ้ยหลบเออตึ๊ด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 หลบไปนัดแรก
คนที่โดนคือเทรชครับ อืม Curtain Call มาจังหวะนี้แล้วก็มีคน
นัดที่สอง นัดที่สามเอ้ยเอ้ยโอ้
เฮ้ย ยังรอด อื้อฮือ
ยติดเลส
นิดเดียวเท่านั้น
ติดเลสพอดีครับ เล่นไม่ได้ครับช็อตเมื่อกี้น่าจะได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวว่าดุแล้วนะสำหรับในฝั่งของคาบุโตะนะพยายามทำอะไรแล้วนะครับผมก็ไม่พอแล้วตรงนี้ครับอยากเข้ามาโดนเป็ดซิลหนึ่งท
โดนแต่ว่าโดน Phase Seal เข้าไปก็เรียบร้อยเลย
ี คาเลตก็ไปครับ
เข้าไปอย่างงี้ไม่ ไม่กลัว เพราะว่ามี Zhonya ครับ อย่าลืมนะ
เอ้าแต่ก็ตายแต่บ้านผู้กาไปบ้านบ้านไหวไหมมาเตอร์โนวาบ้าน
อืม อีกแค่สามร้อยห้าสิบ ครับ จบเกมไปเลยแล้วกัน
อืม เอาละครับผมสีน้ำเงินนะได้ชัยฝั่งของทีมสีแดงไปครับ
อื้อฮือ ต้นเกมแข็งเหมือนกันนะ ทั้ง สองเกมเลย
อืม
แต่ในตานี้ Damage ของคุณ เอ ดี ซี นั้นสูงมาก ๆ ครับ ในช่วงต้นเกมที่จัดการ Asmodeus ไปได้หลายรอบ
น่ากลัวสุดๆเลยครับผมดู damage กันดีกว่าครับโอ้โห
โอ้โฮ แล้วสุดท้าย King King O All Father ครับผม แม้ว่าจะมาช้ากว่าก็ตาม แต่ว่าเนื่องจากที่ว่าเป็น Corki อะเนาะ ถ้าเกิดสามารถ snowball ได้ และยิ่งในช่วงต้นเกมเนี่ยมีจังหวะเล่นเยอะ เขาก็เลยสามารถซื้อของแล้วก็ burst อีกฝ่ายได้อย่างง่าย ๆ นั่นเอง
โอ้น่ากลัวมากเลยนะผมไม่ค่อยได้เห็นคอกิได้ป่าแบบนี้นะครับผมแล้วมาช้าด้วยนะคือแบบ โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงอะมาช้าแต่ว่ามานะนะครับผมได้ไปเลยครับ
Damage อีกคนหนึ่งที่ อ่า น่าพูดถึงก็คือคุณ Khaleed นะครับ ขาด อ่า ห่างจากคุณ Corki เพียงแค่ หก Damage เท่านั้นเอง
น่ากลัวมาก นะครับผมคือเห็นหลายช็อตนะที่คุณคาเลตเขาแบบเหมือนประมาณว่าแบบนัดที่สี่ไปสวนใส่แล้วหายไปเลย นะจินน่ากลัวมากครับ ก็ขอแสดงความยินดีฝั่งทีมสีน้ำเงินด้วยนะครับ
ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับและเพื่อนนะครับผมไม่อยากพลาดข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift และเกมอื่นของค่าย Riot ก็สามารถกดไลค์ที่เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับ และเกิดเพื่อนนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกมสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community ดีๆ ที่ไม่มีแขวน Community สังคมดีๆสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับแล้วก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Jinzwaru Crew ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า